สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับ Treasure Map ของอาเบดนะครับได้มาเลยครับ ซึ่งเดือนนี้การเก็บแต้มก็เท่าเดิมเนาะสิบล้านแต้มนะครับ ต่ำสุด สองล้าน สูงสุด สิบล้านนะครับ ที่ทุกคนควรทำให้ได้นะ ต่ำสุด สองล้านนะครับ มาลุยกันเลยครับ ซึ่งเดือนนี้ยากไหมเอ่อผมมองว่าบอสลับเนี่ยน่ากลัวนะ อันนี้คือครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่ผมเจอบอสลับนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เพราะบอสลับของรอบนี้ศัตรูมีทั้งหมดก็คือ สี่ กลุ่ม สี่ กลุ่มนะครับ บอสลับรอบนี้ ไม่รู้ว่ากลุ่มสองเนี่ยมันจะเจอกับอะไรนะครับ เพราะข้อมูลของด่านนะครับเขาเขียนว่าแค่กลุ่มสามกลุ่มสี่หรือกลุ่มบอสเนี่ยเขาบอกว่าเจอ debuff อะไร แต่กลุ่มสองเขาไม่ได้บอกเลยครับว่าจะเจอ debuff อะไร เราก็จะมาลุ้นกันเนาะว่าเจออะไรกันกับบอสลับรอบนี้ครับบอสลับรอบนี้ก็คือเป็นเจ้าเบสเนาะมาลุ้นกันสิบอสลับรอบนี้เราจะเจออะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับผมกลัวนะ <laughs> ผมกลัวเซอร์ไพรส์ของลุงปันมากๆนะครับมาลุยครับเบสนะครับ ซึ่งทีมผมนะครับก็จะใช้ทีมประมาณนี้ครับอ่าด่านนะครับจะเจอกับอะไรเอ่ยด่านนี้ จะทำให้ไม้ตายซูเปอร์เปลี่ยนตัว skill วี เอส ของสีฟ้า สีเหลือง สีม่วงไวขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วสีม่วง พอเริ่มเกมมานะเป็นแก้วม่วงนะครับ และแก้วม่วงออกบ่อยขึ้นสอง turn นะเอ่อกลุ่มสามจะทำ damage ใส่เรานะครับ สามหมื่น แล้วก็จะปิด skill ของลูกเรือสาม turn โซ่แถวบนเก้า turn นะครับ แล้วก็จะลดโจมตีถ้าหากค่า chain ต่ำกว่า สองจุดห้า เท่ากรอบหกเหลี่ยมกันการเพิ่ม turn นะครับ แล้วพอบอสตายไปเกิดใหม่มาทำ damage ใส่เรา สามหมื่นนะครับ อาการเกิดใหม่นั้นน่าจะเกิดมาปุ๊บแล้วก็หนีไปนะ แล้วก็บอสนะครับกลุ่มสี่นะครับก็เจอกับปิดไม้ตายของลูกเรือสี่ turn แล้วก็เปลี่ยนกันทั้งหมดกลายเป็นแก้วของมืดมน ลดค่า chain ห้า turn กรอบผ่าครึ่งห้า turn กรอบสีฟ้าห้า turn เกราะ barrier สอง turn ซึ่งเป็นเกราะ barrier ยี่สิบฮิตนะครับ คุณต้องตีให้ได้มากกว่า ยี่สิบฮิตนะ เกราะถึงหายไปนะครับ แล้วก็ห้าม buff ล็อกค่า chain ต่อหน้าบอส สามารถใช้ skill ของอ่า super type super class skill เปลี่ยนตัว หรือจะเป็น support buff ได้ แต่ห้ามใช้ไม้ตาย buff ล็อกค่า chain ต่อหน้าบอสนะครับ ถ้าหาก buff ไปแถวบนเจอโซ่หก turn แล้วก็กรอบสีทองหนึ่ง turn นะครับ ทีมผมครับกัปตันก็คือจะเป็นแชงกลุ่มนะครับ แชงกลุ่มหกดาวบวกครับ แชงกลุ่มเนี่ยมันสามารถกันการปิดไม้ตายได้สิบ turn นะ ทีมนี้ก็เลยจะไม่โดนการปิดไม้ตายนะครับ แล้วก็มีโซโลครับโซโลของกาชา เอามาเพื่อล้าง buff ของกรอดสีฟ้ากรอดฟ้าครึ่งนะครับ support โซโลมีก็ดีก็จะเป็นเจ้าโดฟามิงโก้นะครับสีแดงนะครับ ตู่นะครับหกดาว แล้วก็จะเป็นอ่าไอ้เจ้า คู่นี้ ซึ่งคู่นี้เอามาเพื่อล้างโซ่นะครับล้างโซ่ห้า turn นะ แล้วก็ อ่าจะเป็นบอนนี่ครับ ซึ่งบอนนี่เนี่ยถ้าหากคุณไม่มีก็หาตัวละครอะไรก็ได้แหละ ที่มันสามารถ buff ได้เอามาใส่แทนบอนนี่เนาะ เพราะผมใส่บอนนี่มาก็เพราะมันจะได้อ่าเพิ่มแต้มนะครับแค่เพิ่มแต้มนะแล้วก็มีการ buff เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็หาตัวละครอะไรก็ได้แหละที่ทำการเพิ่มแต้มด้วยแล้วก็ buff เพิ่มเติมขึ้นมาใส่แทนบอนนี่ได้ทั้งหมดนะครับ และก็จะเป็นซันจิครับซันจิบลูสูตรหกดาวนะครับ ซึ่ง support ของซันจิสำคัญนะครับ support ซันจิก็จะเป็นนามิจังครับสีฟ้าตู่นะครับ ตัวนี้ของกาชานะครับเอามาเพื่อทำการล้างโซ่นะครับสอง turn เพราะเราเจอโซ่หก turn ไอ้เจ้าคู่นี้มันล้างได้แค่ห้า turn support ล้างเพิ่มอีกสอง turn ก็กลายเป็นเจ็ด turn เนาะมันก็ล้างออกทั้งหมดนะครับ ทีมผมก็ประมาณนะครับใช้เพื่อนเป็นบอนนี่ใหม่ เพื่อสำคัญเพื่อนต้องเป็นบอนนี่หกดาวใหม่เท่านั้นนะครับ มาลุยกันเลยครับศัตรูมีสี่กลุ่ม กลุ่มสองนี่แหละที่ผมกลัวว่าเจอกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มาดูกันสิ เปลี่ยนแก้วเป็นม่วงแต่แก้วม่วงจะกลายเป็นเนื้อเพราะผลของ skill กัปตันของบอนนี่นะครับ กลุ่มหนึ่งครับตีผ่านกันไปก่อนนะครับ กลุ่มสองเจออะไรวะ เจออะไร โอ้โล่งอก <laughs> ไม่มีเซอร์ไพรส์ครับนี่แหละที่ผมกลัวผมกลัวว่ากลุ่มสองมันจะมีเซอร์ไพรส์โอเคกลุ่มสองไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับ combo ผมที่ผมคิดไว้คือกลุ่มสองไม้ตายของแชงค์ไปก่อนครับ มาตายแชงค์ไปก่อนเลยเพราะอ่าผมไม่ต้องการให้ ไม้ตายของแชงค์เนี่ยออกมาตอนเจอบอสนะ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ กลุ่มสามก็เจอกับเบสนะครับ ทำ damage ใส่เรานะครับ โซ่ปิดกั้นลูกเรือนะครับสาม turn อ่าตรงนี้ก็ใช้เป็นอ่าไอ้เจ้าคู่หูคู่นี้ ทำการล้างไปนะครับ ถูกไหมถูกนะ ผมตื่นเต้นเว้ย <laughs> มันเจอครั้งแรกอะนะมันต้องคิดมากอยู่เหมือนกัน แล้วก็สันจินะครับกลัวกดผิดขึ้นพายเลย แล้วก็ support ทำงานนะครับ support ออกมาล้างโซ่นะครับโอเคถูกต้องนะ แล้วก็เป็นอ่า เป็นบอนนี่ครับ buff ไปจริงๆบอนนี่ไม่ต้องกดก็ได้แหละแต่ถ้ากดไป มันก็ไม่ส่งผลอะไรเนาะกดกดไปเถอะ เห็นไหมมันไม่อ้อใช่มี buff มือแดงใช่กดไปก็ดี buff มือแดงนะครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับไม่พลาดอะไรนะคิดก่อนอืมไม่พลาดครับ ตีไปเลยครับ บอสตายไปทำ damage เราครับสามหมื่นนะครับ แล้วบอสก็หนีไปนะครับแล้วก็กลุ่ม สี่ นะครับบอสนะครับบอสรับตัวจริง เบส เปลี่ยนแก้วมืดมนปิดไม่ตาย เกราะผ่าครึ่งเกราะสีฟ้า ห้า turn เหตุผลที่ผมใช้กัปตันเป็นแช้งกลุ่มก็เพราะ นี่แหละ แช้งกลุ่มสามารถล้างปิดไม้ตายได้สิบ turn ซึ่งถ้าหากผมไม่ใช้กัปตันของแช้งกลุ่ม ผมจะเจอกับการปิดไม้ตายและลูกเรือไม่สามารถล้างออกได้เหตุผลก็เพราะตอนนี้เราเจอ buff ปิดกั้น skill ของลูกเรืออยู่ อ่าสมมติคุณใส่เป็นชอปเปอร์ก็ได้เป็นชอปเปอร์เพื่อเอามาทำการล้าง buff ปิดไม้ตายพอคุณเจอบอสชอปเปอร์จะโดนปิดไม้ตายอยู่อย่างนั้นเพราะ skill ของลูกเรือของชอปเปอร์นั้นถึงมันจะล้าง buff ปิดไม้ตายของตัวเองให้ตัวเองก็เหอะ แต่มันโดนปิดกั้น skill ของลูกเรือทำให้ skill ลูกเรือในการล้างปิดไม้ตายของตัวเองไม่ทำงาน จึงทำให้ชอปเปอร์ไม่สามารถกดไม้ตายทำการล้างให้เพื่อนได้นี่แหละคือเหตุผล ที่ต้องใช้กัปตันเป็นแชงกลุ่มหกดาวบวกนะครับเพราะมันช่วยได้ทำการล้างปิดไม้ตายเนาะ ตรงนี้ก็ใช้เป็นบอนนี่กดไม้ตายครับ แล้วก็ skill super card ครับ แล้วก็โซโล่ครับ ไม่ตายครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวของแชงนะครับ ตัวของแชงกลุ่ม อ่าจริงๆ จริงๆควรเปลี่ยนตัวของแชงกลุ่มก่อนนะแล้วค่อยกด skill super card ของบอนนี่จะดีกว่านะครับ เพราะถ้าเป็นแก้วเนื้อเนี่ยแก้วเนื้อของทีบอนนี่จะแรงกว่านะครับขอ reset ใหม่แป๊บนึงนะ ซึ่งถ้าหากนะครับคุณกด skill เลี้ยงผิดคุณสามารถปิดเกมเปิดใหม่ได้แล้วก็กด skill ใหม่อีกครั้งได้เนาะมันเป็นเทคนิคนะครับ อ่าให้กดเปลี่ยนตัวของแชงกลุ่มก่อนนะครับ อืมโอเคถูกแล้ว เพราะเอ่อถ้าหากกดเปลี่ยนตัวหลังมันจะกลายเป็นแก้วสีเนาะซึ่งแก้วสีนั้นมันไม่ดีกับทีมของบอนนี่แก้วเนื้อถึงจะเป็นแก้วที่ดีที่สุดของทีมของบอนนี่นะครับ กดเรียงผิดเมื่อกี้นี้เนาะ โอเคมาตีกันซึ่งบอสมีเกราะ barrier ยี่สิบฮิต แนะนำว่าให้ปิดท้ายด้วยบอนนี่เนาะถึงจะแรงนะครับมากดกัน ต้องตีอาทำลายเกราะยี่สิบฮิตก่อนนะ ก็ damage ทีมนี้จะได้อยู่ที่สอง ตัวสุดท้ายนะครับเพราะเราต้องตีทำลายเกราะ barrier ก่อนนะครับ อ่าจะมี damage แค่สองตัวเนาะแต่แค่ damage สองตัวเนี่ยมันก็แรงเกินไปนะครับ ทีมบอสลับประมาณนี้ครับ แล้วก็บอสรองนะครับตัวแรกครับก็คือจะเป็นเจ้าดูวอลนะครับอ่าด่านนะครับทุกตัวนะครับเวลาไม่ตายซูเปอร์เปลี่ยนตัว skill วี เอส ก็จะไวขึ้นห้า turn นะครับ บอสก็จะมีการปิดไม้ตายสี่ turn เผาไหม้สี่ turn เกราะฟ้าเกราะลุงห้า turn พอบอสตายไปเกิดใหม่มามีเลือดอยู่ที่อ่าล้านห้านะครับแล้วก็ทำ damage เราสามหมื่นนะครับ ซึ่งอ่าตัวละครที่สามารถล้าง buff เกราะฟ้าเกราะลุงได้เนี่ยและเพิ่มแต้มนะมันมีแค่กราฟห้าดาวบวกแล้วก็แฟรงกี้ตัวฟรี ซึ่งกราฟห้าดาวบวกนั้นล้าง buff เกราะอาได้แค่สี่ turn แฟรงกี้ล้างได้แค่สาม turn คือด่านนี้มันเจอเกราะห้า turn ไง <laughs> ผมเลยต้องใช้เป็นอุซปนะครับหรือคุณจะใช้ตัวละครอะไรก็ได้ที่มันสามารถล้างได้ห้า turn เอามาแทนได้หมดนะครับอะไรก็ได้แหละ แล้วก็จะมีเป็นชอปเปอร์นะครับชอปเปอร์ตัวฟรีของ treasure map เนาะ สำคัญแค่นี้ครับแค่นี้เลยนอกนั้นคือคุณใส่อะไรก็ได้ที่มันสามารถเปลี่ยนแก้วได้ที่มันสามารถ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วได้คือคือคุณใส่อะไรมาก็ได้สำคัญแค่ชอปเปอร์แล้วก็หาตัวละครอะไรก็ได้ที่มันสามารถล้าง buff เกราะสีรุ้งเกราะสีฟ้าเอามาแทนได้หมดนะครับ ซึ่งผมใช้เป็นซันจิบลูสูนะครับหกดาว แล้วก็จะเป็นโรบินจังนะครับห้าดาวตัวฟรี แล้วก็จะเป็นนามิจังครับห้าดาวตัวฟรีเช่นเดียวกันนะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็ด่านนี้จะว่ามันง่ายไหมมันก็ง่ายแหละแต่ปัญหาคือตัวละครที่มันล้างเกราะได้ห้า turn น่ะ แล้วมันคูณแต้มอ่ะมันมันไม่มี มันไม่มันไม่มีนะ คือด่านนี้เขาออกแบบมาให้คุณเล่นกับตันน่ะเป็นอ่าเจ้าอ่ากราฟห้าดาวบวกสองตัวแต่พอดีผมรู้สึกว่า เล่นกราฟสองตัวแม่งเล่นยากชะมัดเลยเลยเล่นอย่างนี้ดีกว่ามันง่ายกว่าผ่านเร็วกว่า เพราะยังไงนะครับการเก็บแต้มเนี่ยเราก็ไปเน้นเก็บแต้มกับอ่าด่านบอสกับด่านบอสลับอย่างเดียวนะ พวกรองบอสเนี่ยเราไม่ต้องเน้นแต้มก็ได้เราเน้นผ่านไวดีกว่านะครับ รองบอสเน้นเน้นผ่านไวดีกว่านะ ก็ใช้อ่าเป็นชอปเปอร์ครับล้างเผาไหม้ล้างปีไม่ตายนะครับแล้วก็อ่าซันจิก็ลากลงหน่อยนะ แล้วก็อ่าเจ้าอุซบครับล้างปั๊บกรอดนะครับกรอดฟ้ากรอดลุงนะครับแล้วก็โจมตีไปเลยครับ บอสตายไปเกิดใหม่มาครับมีเลือดอยู่ที่ล้านห้านะครับอ่าสิบห้าล้านล้านห้านะ สิบห้าใช่ไหมมันดูเลขศูนย์ไม่รู้เรื่องฮะทำไมลุงปันแกไม่ทำเป็นไอ้นั่นอ่ะอ่าลูกน้ำอ่ะ มันจะได้ดูง่ายๆนะ แบบหน่วยแบบร้อยพันหมื่นแสนอะไรเงี้ยมันได้ดูง่ายๆอ่ะ พอมันเป็นเลขศูนย์อย่างเดียวแล้วมันดูไม่ออกว่ามันแสนหรือมันเออไอ้มันล้านหรือว่ามันสิบล้านนะครับขอบ่นหน่อย แกไม่ทำมานะ ลูกน้ำอ่ะ ประมาณนี้ครับบอสรองนะครับดูเวานะครับ บอสรองของหล่อนะครับจะเจอกับ อ่าสายของกล้ามนะครับดาบแล้วก็สายของ อ่ากระดาษจดนะครับเวลาของมาตายก็จะไวขึ้นซุปเปอร์เปลี่ยนตัวไวขึ้น วี เอส ไวขึ้นห้า turn นะครับ บอสก็จะมีการ buff ล็อกค่า chain ให้เรา หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า ห้า turn เปลี่ยนแก้เป็นมืดมนตาบอด ห้า turn เปลี่ยนตัวละครนะครับแถวล่างขวามือเป็นกัปตัน ห้า turn แล้วก็กรอดสีรุ้ง ห้า turn ห้าม buff โจมตีสีแรงขึ้นต่อหน้าบอสถ้าหาก buff ไปจะเจอล้าง buff ทั้งหมดและก็จะเพิ่มเวลาของมาตายของลูกเรือเพิ่มขึ้นไปสอง turn นะครับ ห้าม buff โจมตีสีแรงขึ้นต่อหน้าบอสนะ ทีมผมนะครับกัปตันคือจะเป็นฟูจิโทระครับ ฟูจิโทระตัวฟรีของ Treasure Map นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีเป็นบิ๊กมัมครับบิ๊กมัมซึ่งเป็นตัวฟรีเหมือนกันตัวฟรีของ Treasure Map เหมือนกันนะครับบิ๊กมัม แล้วก็จะเป็นอ่าซันจิซันจิตัวฟรีบอสแครสนะครับ เอามา buff โจมตีนะครับแล้วก็จะเป็นโมเลียครับโมเลียนี่ก็ตัวฟรีเหมือนกันของ treasure map เนาะเอามา buff เอฟเฟกต์แก้วนะครับทีมนี้ตัวฟรีทั้งหมดนะ ส่วนไอ้เจ้าหนวดดำเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับผมใส่มาเพื่อให้มันเพิ่มแต้มเฉยๆนะ ใส่อะไรก็ได้ที่มันเพิ่มแต้มใส่แทนหนวดดำทั้งหมดได้นะครับ ฟูจิโทระถ้าหากเป็นลูกเรือสามารถล้างตาบอดได้ ห้า turn นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวพอเจอบอสปุ๊บฟูจิจะลงเป็นลูกเรือพอลงไปปุ๊บมันล้างตาบอดได้ห้า turn นะครับ หรือจริงๆตาบอดมันไม่ต้องล้างก็ได้แหละ <laughs> ถ้าหากเป็นผู้เล่นเก่านะผู้เล่นเก่าก็คือต้องอ่ากดตีไปเลยก็ได้นะ เพราะตาบอดมันคือ buff ที่มันไม่ได้ส่งผลอะไรเลยแค่ว่าเรากด ยากมากขึ้นแค่แหละ ฟูจิลงไปครับล้างตาบอดออกไปครับห้า turn นะครับ บิ๊กมัมเปลี่ยนแก้วครับอุ้ยเสียงหายเปลี่ยนแก้วนะครับล้าง buff เกราะลุงนะครับ ฟูจินะครับล้างอ่าจริงๆต้องเป็นฟูจิก่อนนะ ต้องกดฟูจิก่อนนะครับเพราะฟูจิจะล้าง buff ล็อกค่า chain ออกไปก่อนและให้กดบิ๊กมัมบิ๊กมัมจะ buff ล็อกค่า chain ทับมา ซึ่ง buff ล็อกค่า chain ของบิ๊กมัมจะดีกว่าล็อกค่า chain ของบอสที่ buff มานะครับให้กดฟูจิก่อนและค่อยกดบิ๊กมัมนะ ถ้าหากเล่นตามผมนะครับ ฟูจิและบิ๊กมัมตามนะครับ ประมาณนี้ครับบอสรองของรอนะครับ บอสรองของคิดนะครับของคิดนะครับจะเจอกับ อ่าสีฟ้าเหลืองม่วงไม่ตาย วี เอส เปลี่ยนตัวไวขึ้นห้า turn บอสจะสุ่มเปลี่ยนสีตัวเองระหว่างสีแดงหรือสีม่วงนะครับ แล้วก็จะมีปิดไม้ตายเจ็ด turn เปลี่ยนแก้วเป็นมืดมนถ้าหากค่า chain น้อยกว่าสามเท่าลดโจมตีถ้าหากค่า chain มากกว่าสี่เท่าลดโจมตีก็คือว่าคุณต้อง buff ค่า chain ให้อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดเก้า เท่านะครับห้ามต่ำกว่าสามห้ามสูงกว่าสี่นะ แล้วก็มี buff ไม่ตายห้า turn นะครับด้านนี้มันอวยตัวเดียวเลยคือแชงกลุ่ม อวยแชงกลุ่มหกดาวบวกนะครับ มีแชงกลุ่มคือจบ จบเลยตัวเดียวเลย <laughs> ตัวอื่นคือไม่จำเป็นเลย ขอแค่มีแชงกลุ่มตัวเดียวนอกนั้นคุณหาตัวละครอะไรก็ได้แหละเอามา buff เอฟเฟกต์แก้วเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะซึ่งผมเลือกใช้เป็นสมูทตี้คู่กับโอเว่นนะครับตัวฟรีของ Treasure Map นะ เอามา buff เอฟเฟกต์แก้วเสริมขึ้นมานะครับนอกนั้นคือไม่จำเป็นเลย มาลุยกันเลยครับ ก็เป็นด่านที่ผมชอบนะคือเพราะมันอวยแค่ตัวเดียวอะ <laughs> มีแช่งกลุ่มก็คือจบ แชงกลุ่มล้างอ่าปิดไม่ตายได้แชงกลุ่มมี damage ตอนจบ turn แชงกลุ่มมีการเปลี่ยนแก้วได้คือมันแค่ตัวเดียวคือจบเลย ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยนอกนั้นคือไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นเลยอะ <laughs> แล้วก็บอสนะครับบอสสุ่มเปลี่ยนสีระหว่างสีแดงกับสีม่วงครับรอบนี้เจอกับสี ม่วงครับ ก็อ่าเปลี่ยนตัวแช่งกลุ่มให้เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็กดไม้ตายไป ไอ้ buff ก่อนครับ buff ของไอ้เจ้าสมูทตี้โอเว่นก่อนนะครับ buff เอฟเฟกต์แก้วก่อนนะครับแล้วก็ไม้ตายของแช่งกลุ่มครับ แล้วก็โจมตีไปครับต้องกด perfect นะต้องกด perfect สำคัญนะครับถ้าหากไม่กด perfect จะไม่มี damage ตอนจบ turn นะ ตู้ม เห็นไหมต้องกด perfect นะครับ บอสรองคุปมานะครับจะเจอกับ สายของดาบนะครับหน้ากากแล้วก็สายของลูกศรนะครับไม้ตาย วี เอส เปลี่ยนตัวไวขึ้นห้า turn บอสเปลี่ยนแก้วเป็นเพชรรังสี เพิ่มเวลาไม้ตายทั้งหมดหนึ่ง turn buff ไม้ตาย damage หนึ่งลดค่า chain ลดโจมตีห้า turn เกราะลุ้งหก turn นะครับ ทีมผมนะครับกัปตันก็คือจะเป็นคิดนะครับ คิด super class สีม่วงนะครับ ซึ่งคิดนะ skill ของ super class สามารถอาลดเวลาไม้ตายได้เนาะ แล้วก็จะเป็นเอ่อมาเจแลนครับมาเจแลนตัวฟรีบอสอ่าโคลอเซียมนะครับตัวฟรี แล้วก็โซโลตัวฟรีเหมือนกันบอสโคลอเซียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นโดฟามิงโกนะครับตัวฟรีเหมือนกันนี่เป็นบอสอ่าอะไรวะ ตัวฟรีแหละแต่จำไม่ได้ฮะรู้สึกจะเป็น treasure map มั้งตัวฟรีนะครับ และอีกตัวหนึ่งไอ้เจ้าฮีทเนี่ยคือคุณหาอะไรก็ได้มาแทนนะครับเอาเป็น killer ร่างไหนก็ได้เอามาแทนก็ได้นะครับ ทีมก็ประมาณนี้ครับ มาลุยกันเลยครับ ก็ด่านเนี้ยมันเจอกับเกราะลุงหก turn ถ้าหากคุณมีตัวละครที่สามารถล้าง buff เกราะลุงหก turn ได้ก็เอามาแทนไอ้เจ้ามาเจแลนโซโลได้เนาะ ซึ่งผมไม่มีก็เลยใช้เป็นมาเจแลนโซโล ล้างตัวละห้า turn นะครับ ส่วนเจ้าโดฟี่ก็หาอะไรก็ได้เอามาแทนในการล้าง buff ลดโจมตีห้า turn นะครับ คุมาเปลี่ยนแก้วเพิ่มเวลาของไม้ตายไป กด skill ของ super class ของเจ้าคิดนะครับ แล้วก็มาเจแลนล้าง buff ไปห้า turn โซโลล้างอีกห้า turn นะครับ โซโล แล้วก็เออเป็นเจ้าโดฟี่นะครับโดฟี่ล้าง buff ลดโจมตีห้า turn แล้วก็คิดกัปตันตัวหนึ่ง buff โจมตี ตัวสอง buff เอฟเฟกต์แก้วครับกดสองตัวนะ จะได้ buff สูงสุดนะครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับจริงๆคือ buff แค่อันเดียวก็ตีตายแหละ ประมาณนะครับบอสรองของคุมะนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นบอสใหญ่ของคิสลุนะครับจะเจอกับสายของหมัด เอ่อธงกล้ามนะครับไม้ตาย วี เอส เปลี่ยนตัวไวขึ้นห้า turn กลุ่มสองช็อตสาม turn ใบกัปตันหก turn เปลี่ยนแก้วทั้งหมดกลายเป็นแก้วของแพ้รังสีและก็แก้วสีแดงเขียวฟ้าเหลืองม่วงเป็นแก้วแพ้รังสีนะครับห้า turn แล้วก็มีเกราะ barrier สอง turn ซึ่งเป็นเกราะ barrier เลือดสิบล้านนะครับคุณต้องตี damage มากกว่าสิบล้านนะเพราะเลือดเกราะนั้นมีอยู่ที่สิบล้านนะครับก็ไม่ยากหรอกสิบล้านเอง สมัยนี้ทำ damage เป็นร้อยล้านอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ buff หิวข้าวสามอัน โซ่แถวบนเก้า turn เพิ่มเวลามาตัดทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn ลดโจมตีห้า turn ช็อตสอง turn เปลี่ยนแก้วเป็นมืดมนนะครับแล้วก็ห้ามใช้ไม้ตายเปลี่ยนแก้วต่อหน้าบอสถ้าหากคุณใช้จะล้าง buff ทั้งหมดดีๆทั้งหมดแล้วก็จะเจอปิดแก้วห้า turn อ่าตัวจุดนี้ห้ามใช้ไม้ตายเปลี่ยนแก้วแต่คุณสามารถใช้เป็นเปลี่ยนตัว super class super type หรือ skill support ได้เหมือนกัน support เปลี่ยนตัวซูเปอร์ใช้งานได้หมดแต่ห้ามใช้ไม้ตายเปลี่ยนแก้วนะครับห้ามนะ แล้วพอบอสตายไปครับก็ทำ damage ใส่เราหนึ่งแสนนะครับบอสตายตัว damage หนึ่งแสนนะ ทีมผมนะครับกัปตันคือจะเป็นบอนนี่ครับบอนนี่หกดาวใหม่ ถ้าหากคุณไม่มีใช้เป็นแชงกลุ่มได้ใช้เป็นลูฟี่เด็กได้ใช้เป็นมิสเตอร์ทูได้เหมือนกันครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นบอนนี่แบบผมก็ได้นะแชงกูมิสเตอร์ทูลูฟี่เด็กได้หมดนะครับ แล้วลูกเรือก็จะมีเป็นอานัมเบอร์ครับไอ้เจ้านัมเบอร์ตัวฟรีเนาะตัวฟรีนะครับเอามาล้าง buff อาใบช็อตนะครับ แล้วก็หมาแมวครับหกดาวบวกนะครับต้องหกดาวบวกนะหมาแมวครับ แล้วก็ลูฟี่ครับลูฟี่ตัวฟรี ตัวฟรีเลยตัวเนี้ยของอาได้จาก quest มือใหม่นะครับ support ลูฟี่จำเป็นคือจะเป็น S นะครับ S มันหมาป่าจำเป็นนะครับ แล้วก็จะมีหนูยามาโตะครับตัวฟรีเหมือนกันครับตัวฟรียามาโตะ เพื่อใช้เป็นบอนนี่หกดาวใหม่นะครับ มาลุยกันเลยครับ คือกลุ่มสองเนี่ยคุณจะเจอกับอาเกราะบาเรียเรื่องสิบล้านก็หาตัวละครอะไรก็ได้ เอามา buff เสริมเพื่อตีกลุ่มสองเนาะ คือตัวละครอะไรก็ได้เนี่ยคือเอามาแทนบอนนี่นะครับบอนนี่นะแทนได้แช่งกลุ่มลูฟี่เด็ก มิสทูได้หมดนะครับ เจอใบเจอช็อต ก็ใช้เป็นนัมเบอร์ก่อนครับนัมเบอร์ล้างออกไป แล้วก็เป็นลูฟี่ครับลูฟี่ตัวฟี่ buff ออกไปแล้วก็กด skill ของบอนนี่ตรงนี้ถ้าหากคุณไม่มีบอนนี่คุณก็ใช้ skill ของพวกลูฟี่เด็ก ใช้ skill ของเอ่อแช่งกลุ่มหรือใช้ skill ของมิสทู ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ผมใช้เป็นบอนนี่เพราะผมมีบอนนี่นะครับ ไม่ตายบอนนี่แล้วก็ skill ของ super class บอนนี่เน้นย้ำนะครับว่าบอนนี่ไม่จำเป็น แช่งกลุ่มลูฟี่เด็กมิสทูได้เหมือนกันเดี๋ยวมีคนมาถามอีกก็เลยต้องย้ำหน่อยนะครับ แล้วก็บอสมีเกราะเลือดสิบล้านเนาะก็ช่างมันเถอะเพราะ สิบล้านเองอะสมัยนี้คือตีแค่เนี้ย เห็นไหม สองตัว damage ก็สิบเก้าล้านแล้วอะ คือเกราะ barrier เลือดสิบล้านเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวนะ มันไม่ได้ยากเลยแค่สิบล้านเอง หิวข้าว อ่าสามอันซึ่งหิวข้าวนั้นล้างออกไปเพราะ skill อาร์ บี หลักของบอนนี่ อาร์ บี หลักของบอนนี่สามารถล้างหิวข้าวได้เนาะ เจอโซ่หกเธอนะครับ R อาร์ บี หลัก อาร์ บี หลักอันนี้ครับ อันนี้นะต้องเป็นเวล ห้านะครับ หาเพื่อนที่มีบอนนี่มีอาร์บีหลักการหิวข้าวที่เวลห้านะครับถึงสามารถกันได้นะต้องเวลห้าเท่านั้นนะ เพราะเวลสี่เวลสามมันกันแค่สองอันเวลห้ากันสามอันซึ่งด่านนี้เจออาหิวข้าวสามอันนะครับต้องเวลห้านะ แล้วก็ใช้เป็นยามาโตะนะครับ ล้างโซ่ลด cooldown ไปกับตันบอนนี่ไม่ตาย แล้วก็เอ่อเปลี่ยนตัวของหมาแมว ไม่ตายหมาแมวล้างลดโจมตีนะครับ แล้วก็ skill ของ super class ของบอนนี่ บอนนี่เพื่อนเนี่ยถ้าคุณไม่มีบอนนี่เอง บอนนี่เพื่อนเอาไว้กดตอนเจอบอสนะครับ แล้วก็โจมตีไปครับ บอสตายครับทำได้ไปมาหนึ่งแสนครับ แต่ผมมีเกราะ มีเกราะผ่าครึ่ง skill ของยามาโตะเนาะก็เลยไม่โดน damage ถึงหนึ่งแสนนะครับ ทีม Treasure Map เดือนนี้ก็ประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับดีไหมสวัสดีครับ